ค่ะ สวัสดีค่ะ อ้น ภาสินี ทองแท่งใหญ่ค่ะ เป็นนักกีฬากอล์ฟอาชีพค่ะ ตอนผ่าตัดก็ กลัวนิดนึงค่ะ แต่ว่าหลังจากผ่าตัดแล้วพอ ไม่ต้องใช้แว่นแล้วก็รู้สึกว่าสะดวกขึ้นค่ะ แบบลืมตามาก็โลกสดใสเลย แล้วก็ยังมีแบบว่าเผลอพอตอนก่อนจะนอนเราก็จะแบบเราก็จะถอดแว่น <laughs> แต่ว่า มันไม่มีแว่นแล้วก็คือชัดมากค่ะ พอครบยิ่งครบหนึ่งเดือนก็คือยิ่งแบบชัดมากเลยค่ะ ชัดกว่าตอนที่ใส่แว่น ใครที่กำลังลังเลอยู่นะคะ แล้วก็สนใจอยากจะทำค่าสายตาใส่แว่นมานานอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำค่ะ ให้ตัดสินใจทำได้เลยค่ะ แล้วก็แนะนำที่นี่นะคะ คุณหมอน่ารักมาก พี่ๆน่ารักมากเลยค่ะ